เรามาเที่ยวกันที่เชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
กุ้งเรียงรายอยู่ นี่ข้าวเปียกเส้นนี้ตำดงแดง
ยังชอบมอไซค์อยู่แล้วเนี่ย
ใช่ รถเต็มไปหมดเลยหลังนี้ก็149
บ้านโบราณ
ปี วิธีการนวดแบบดั้งเดิม เราจะมาเที่ยวแบบพิเศษสุดๆเลยก็คือ
ยังไงยังไง
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเนี่ยเขาทำโปรแกรมออกมาเพื่อที่จะแบบคัดแยกอัตลักษณ์ของนักท่องเที่ยวแต่ละแบบจะเป็นเหมือนแบบประเมินทำให้แบบเข้าใจนักท่องเที่ยวมากขึ้นว่าเขาเป็นประเภทไหนเป็นแบบชอบกินอาหารชอบทำกิจกรรมหรือว่าชอบทำอะไรอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวเขาจะมีเป็นแบบทดสอบให้เราไปทำประมาณไม่กี่ข้อใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
ชอบแบบไหนใช่ไหม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แวะทุกที่ที่มีของกิน อันนี้มันเกิดมาเพื่อเขาหรือเปล่าเนี่ยโปรแกรมนี้ใช่ก็จะติ๊กติ๊กแต่ขอติ๊กแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ <laughs> กินอย่างเดียว
เสร็จปุ๊บเราก็จะได้คะแนนออกมา ของเราเราจะเป็นแบบคุณคือสายชิลตัวแม่ที่มี passion ในการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนอย่างการนั่งชิลที่คาเฟ่เดินดูพระอาทิตย์ตก หรือนอนดูซีรีส์ที่ห้องพัก โปรแกรมของเราก็คือจะเป็น one day trip จะมีเช้าสายเที่ยงแล้วก็บ่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวตามโปรแกรมนี้กันเลยค่ะ morning นะคะ ก็คือเดี๋ยวมากินข้าวเช้าที่ร้านแม่งามอิ่มอร่อย อันนี้เป็นร้านอาหาร มาแล้วข้าวเปียกเส้นนี้
น่ากินมาก
ก็จะมีหมูมีหมูยอแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ชมวิวไปด้วยนี่
ชมวิวไปด้วยเนาะ
อร่อยมากดีมาก
อร่อยไหมน่ากินมาก
ไข่คือดีมาก แล้วหมูก็ดี น้ำซุปก็คือนัวมากนี่ ตื่นมาซดตอนเช้าๆคือดีค่ะ แนะนำนะคะร้านนี้ หลังจากเรากินข้าวเช้าแล้วเราก็มาเดินย่อยที่แก่งคุดคู้กันค่ะนี่ มีของกินของฝากแล้วก็ติดริมแม่น้ำโขงให้ทุกคนแบบมาเดินเล่นได้ ถ้ามาที่นี่ต้องกินมะพร้าวแก้วนะ ตึกข้างบนนั้นคืออะไรไม่รู้แต่ว่า
เราลองไปดูไหม
ขอเดาว่าเป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านใช่
พิพิธภัณฑ์น้อยล่ะ อ่าภูมิปัญญา
โอ้ยมีผีตาโขนจะบอกว่าจังหวัดเลยขึ้นชื่อเรื่องผีตาโขนเพราะว่าเป็นแบบ Amazing Thailand ก็คือระดับโลกนี่
อ่า <laughs> เต้นเกือบตัวเท่าผีตาโขนแล้วนะเนี่ยรู้ไหม
จริงหรือเปล่า
เออ
เป็นแบบใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงก็มาดูที่นี่ได้ อันนี้ต้องไปฤดูหนาว ตื่นเช้ามาก็จะมีหมอกเต็มเลยจะเหมือนอยู่บนสวรรค์ อันนี้วัดพระบาทภูคอยเงินเขาเคยได้ยิน
เคยไปเหรออันนี้
ใช่เขาเคยไปดีมาก ถ้าใครไปนะก็จะสนุกมากเลย ถ้าสมมติว่ามาตอนเย็นๆก็ได้นะเนี่ยก็อากาศดีมากที่นั่งเต็มไปหมดเลย
อืม
มานั่งปิกนิกอะไรเงี้ย ตรงนี้อากาศดีมาก ถ้าสมมติว่าทุกคนมาก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะ ซื้อของฝากมากินข้าวตรงเนี้ยตรงริมน้ำแล้วก็มานั่งเล่นอะไรเงี้ย
อืม
มาปิกนิกอะไรเงี้ย ร่มรื่นมาก
ร่มรื่นเนาะ
ใช่ อากาศก็ดี ลมพัดตลอดวันเลย ลมมาจากน้ำโขง ถึงแล้วค่ะบ้านติดดินทุกคนตอนนี้เรามานั่งหลบแดดก่อนเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วที่นี่เขามีที่พักด้วยแล้วก็มีอาหารบรรยากาศดีนะนั่งกินกาแฟแล้วก็เห็นวิวโขงกับวิวภูเขา
เต็งชอบมอไซค์อยู่แล้วเนี่ย
ใช่โอ้คันนี้โคตรเท่เลยอ่ะบรึ้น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  เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเลยดีกว่า
โอเค
วันนี้เรามีทั้งวันเลยเติมพลังก่อนเพราะว่าเที่ยวมาหลายที่แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปร้านเฮือนหลวงพระบางอยู่ซอย12ค่ะจะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
ไปเลยไปเลย
เมื่อกี้เขากินนี้ไปอันนี้เป็นใช่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านชื่อว่าตำหลวงพระบางไปกินที่ไหนก็ไม่ผิดหวังปลาร้านัวมาก
นี่ตำหลวงพระบางเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย
ลาบลงเครื่อง
โอ้
หอมมาก อร่อยทุกอย่างเลย เขาชักจะชอบโปรแกรมนี้แล้วล่ะแนะนำร้านข้าวได้ดีมากเมื่อเช้าก็อร่อยเหมือนไม่ต้องคิดเองด้วยเขารู้สึกว่าตอบโจทย์มากตอนนี้เรามาหนึ่งเดียวคือยองเส้นแล้วก็เราจะมานวดคลายเส้นนะคะเป็นนี่วิธีการนวดแบบดั้งเดิมท้องถิ่นของเมืองเชียงคาน เขาแนะนำมาว่าแบบมานวดอันนี้เป็นหนึ่งเดียวของเชียงคานอะไรแบบนี้
เป็นยังไงบ้าง
ตัวเบาเลย
นวดไทยเลย
บ้านตาสิงคำค่ะนี่เป็นแหล่งเรียนรู้ก็คือเรียนรู้บ้านไม้อยู่ที่ซอย19นะคะก็จะเป็นให้มาชมเกี่ยวกับบ้านเก่าของเชียงคาน
แหล่ง บ้านโบราณ
หลังนี้ก็149ปีจากโปรแกรมที่เราได้มาเนาะเขาบอกว่าตรงนี้เราก็จะมาชมพิพิธภัณฑ์บ้านไม้เก่าโบราณดั้งเดิมของเชียงคานที่บ้านตาสิงคำตรงนี้จะอยู่ที่ซอย19แล้วก็จะกลับมาทำสวยมาก มองอยู่มองเสาวัดความเป็นมาของเชียงคาน
อะไรเป็นอะไร
เขาคอแห้งแล้วเขากำลังจะไปคาเฟ่ริมโขง บ้านเจอแล้วคาเฟ่อยู่ตรงนี้ไง เอา มีชาไทยไหมคะ เอาชาไทยค่ะวิวแบบดีมากถ้ามากินข้าวเช้าก็อากาศดีเหมือนกัน
เรามีอาหารเช้าด้วยเนาะ
มีเบรคฟาสต์ด้วยคือไม่เคยรู้เลยว่ามีคาเฟ่นี้มาก่อนไม่ผิดหวังเลยเขาชอบมาก
ไม่ได้หาข้อมูลนานด้วยนะ
ใช่แล้วแบบเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหดีมากเลยวันนี้เราเหลืออีก2อย่างในโปรแกรมก็คือรอเดินถนนคนเดินตอนเย็นแล้วก็ล่องเรือกินข้าวแต่ว่าวันนี้เขาจะเปลี่ยนชุดเพราะว่าตอนเดินเขาจะได้แบบใส่กางเกง
อ๋อล่องเรือ สบายสบายเนาะ
สบายๆใช่อร่อยมาก อันนี้เป็นบรรยากาศถนนคนเดินตอนเย็นๆนะคะก็คือเขาก็เริ่มมาตั้งร้านกันแล้วหลักๆที่นี่ถ้ามาก็ต้องกินกุ้งเสียบไม้ปูเสียบไม้ใช่
ปูเสียบไม้ หอยแม่น้ำโขงฮะเออ
ใช่หอยแม่น้ำโขง ได้ลำไยมาแล้วน่ากินมากดูดิใช้ที่ห้อยแบบรักธรรมชาติด้วย
กินให้เบิ่งหน่อย
อร่อยขึ้น 3,000%
<laughs>
กุ้งเรียงรายอยู่อันนี้เป็นทีเด็ดจังหวัดเชีย
<laughs> เชียงคานเชียงคาน
งคาน
หอมไหม
หอม
หอมมาก
อุ่นๆกุ้งแม่น้ำโขงย่าง อันนี้เป็นบรรยากาศภายในเรือก็คือถ้าทุกคนจะล่องเรืออยู่ที่คนละ100 บาทแล้วก็จะมีอาหารไว้บริการสามารถที่แบบจะสั่งแล้วก็กินได้เลยเรือจะให้จองได้ตั้งแต่5 โมงนะคะแล้วก็ออก5 โมงครึ่งเรือจะเทียบท่าอีกทีนึงก็คือทุ่มครึ่งเลยมีเป็นพระวิวพระอาทิตย์ตกด้วยเรือที่เรานั่งนะคะก็จะเป็นเรือกาญจนาทราเวลค่ะจะมีเมนูอาหารต่างๆให้เราเลือกเยอะมากเป็นการทานข้าวเย็นบนเรือแล้วก็ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกสถานที่สุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะก็คือการล่องเรือนะคะชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงชมพระอาทิตย์ตกแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศในช่วงตอนเย็นกับตอนกลางคืน ดีมากเขาบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบกำลังจะมาเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าการมาเชียงคานของเราอ่ะเราเคยมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมแต่รอบเนี้ยมันแปลกไปก็คือมันพิเศษกว่าทุกครั้งเพราะว่าเราโปรแกรมนี้มาช่วยในการที่แบบเราแบบจำแนกเราไปว่าเราชอบกินชอบเที่ยวชอบนอนหรือชอบทำอะไรแล้วเขาก็มีโปรแกรมเที่ยวมาให้เรา1
ใช่ใช่
วันแล้วเราลองไปเที่ยวตามดูอ่ะคือรู้สึกว่า
อื ม work ไหม
work แล้วก็ตรงจุดมากร้านทุกร้านที่แนะนำไปอ่ะเป็นร้านที่เรายังไม่เคยไปแล้วเราไปอ่ะไม่ผิดหวังแล้วก็มีสถานที่บางสถานที่ที่เราไม่รู้ว่า
อืม ยังไม่รู้จัก
มีใช่แล้วเขารู้สึกว่าประสบการณ์การเที่ยวครั้งนี้มันดีขึ้นกว่าทุกครั้งมากๆเลย
อืม แปลว่ารอบหน้าก็ไม่ต้องคิดมากแล้วเพราะว่า
ใช่
มีโปรแกรมให้ใช่ไหม
ใช่ถ้าใครกำลังจะมาเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างจะไปเที่ยวไหนบ้างเชียงคานแนะนำเลยนะคะโปรแกรมเดี๋ยวจะแนบให้นะคะเพราะว่าให้ทุกคนไปลองดูนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะฝากกดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็บ๊ายบาย